ช่องระฆังทองสวัสดีครับ คลิปนี้เป็นแนวทางหุ้นรอบเช้าของแม่นนรินทร์ วันที่ สิบสอง มกราคม สองห้าหกเก้า แนวทางหุ้นจีนรอบเช้า วิ่งรูดสามกับสี่ เจาะสี่สาม สี่เจ็ด สี่สอง สามเจ็ด สามแปด สามเก้า ชุดสามตัว ศูนย์หนึ่งสี่ แนวทางหุ้นฮั่งเส็งรอบเช้าวิ่งรูดศูนย์กับเก้า เจาะเก้าศูนย์ เก้าหนึ่ง เก้าสอง เจ็ดศูนย์ แปดศูนย์ และหกศูนย์ ชุดสามตัว สามสี่เก้า ชอบเลขตัวไหนอย่าลืมตัดเล่นนะครับ แนวทางโดย แม่นรินทร์ บารมีมหาเฮง
เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับ เลขมีเข้ามีหลุด ชอบตาม ไม่ชอบผ่านก่อนนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้ ขอให้เฮงๆ ปังๆ ถูกหวยรวยเบอร์ โชคดีเป็นเศรษฐีในเร็ววัน ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องระฆังทองด้วยนะครับ สวัสดีครับ